ก็จงพราวพราวสักก้าวดังดวงดาวที่ทรงพราว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
พราวไนท์
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นในค่ำคืนที่มีความสุขอย่างนี้กับวันศุกร์
วันศุกร์
นะคะวันนี้จะมีเรื่องราวที่เรียกว่าถ้าคุณผู้ชมชมแล้วต้องมีความสุขแน่นอนนะคะกับสาระที่เรานำมาฝากกันอย่างนี้เป็นประจำค่ะ
ค่ะ พูดถึงความสุขค่ะ
อืม
พี่ตั๊กคะ
อะไรคะ
ไปทำอะไรมาคะ
ทำไมเหรอ
อารมณ์ดีมาก
ใช่
เออ
เข้ามาห้องแต่งตัวคุณผู้ชม ร้องเพลงทำเพลงอารมณ์ดี
จริงๆนะไม่ดีฉันไม่อยากจะพูดดิฉันหึมหำตั้งแต่ตอนอาบน้ำเช้านี้แล้วเลย
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องยาวนะคนเราเนี่ยนะเปิ้ลแล้วก็นุ่น ชีวิตเนี่ยควรจะทำให้มันมีความสุข อย่าไปเครียดสังเกตว่าเวลาเราเครียดในหน้าตาเราเป็นยังไงอะยู่เงี้ยรู้จัก
ออก
ยู่ไหม
ออกออกเหมือนกันคิ้วขมวด
ออกแบบยู่ยี่มันจะไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นก็อะไรที่มีความสุข
ค่ะ
และอะไรที่เป็นความสุขของเราก็ควรจะทำ
ใช่
อันนี้เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าความสุขนี้นะคะ เงินซื้อไม่ได้
ไม่ได้
ซึ่งความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ใช่
อย่างตอนเด็กๆก็ความสุขอย่างหนึ่ง
อืม
พอโตขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น
อืม
ต่างวัยมากขึ้น ก็อีกความสุขหนึ่ง
เหมือนแขกรับเชิญของเราวันนี้เขามีความสุขกับการที่เขาได้ทำในสิ่งต่างๆนะคะจนปัจจุบันนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้น
ค่ะ
มันเป็นความสุขทั้งนั้น อยากรู้จักไหมว่าเป็นใคร
อยากรู้จักมาก
เนาะฟังเสียงก่อนไหม
โอ้มีเสียงมาก่อน
เอ อต้องฟังเสียงก่อนแล้วลองลองนึกซิว่าเอ๊ะคนนี้ใครนะที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุข
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตั๊กครับ สวัสดีน้องนุ่นครับ แล้วก็สวัสดีคุณเปิ้ลด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีป่ะครับ
อู้สบายดี
สบายดีค่ะ
ค่ะ สบายทุกวันเลยค่ะ
ใช้เสียงดีรู้จักพูดคุยเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
อ่า
ต้องทำงานเกี่ยวกับเสียงแน่นอน
เออ
ดีเจใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ แม่เป็นดีเจมานานครับ พูดทุกวัน พูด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  สิบห้าปีเต็มแล้วครับ
อยากรู้แล้วใช่ไหม
อยากรู้มาก
อ่ะถ้างั้น พราวไนท์ ของเราคืนนี้ขอต้อนรับดีเจวินัยสุขแสวงค่ะ นี่ไงพี่วินัยของดิฉัน ที่ทำให้ดิฉันมีความสุขวันนี้นั่งฮึมฮัมเพลมทั้งวันเลยพี่วินัย
เดี๋ยวนะ แนะนำผิดหรือเปล่าพี่ตั๊ก
ทำไมเหรอ นี่ไง
นี่เจ๊แหม่ม
ฝันร้ายมากกว่าได้ยินชื่อวินัยสุขแสวง
วันนี้เราต้องบอกเลยว่าเราต้องเล่า
ฮะ
ว่าสิ่งที่คุณวินัยทำเนี่ย
เห็นว่ามันจั๊กจี้หูมาก
เขามีความสุขมาตลอดนะคะแล้วตอนนี้จากวินัยเขาก็เป็นดีเจ
เจ๊แหม่ม
เจ๊แหม่มนะ นั่นแหละก็เป็นความสุขเหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้ หลายเรื่อง
อืม
หลายเรื่องอ่ะใครอยากถามอะไรเมื่อกี้
โอ้โห
อยากถามก่อนว่าทำไมเป็นมายังไงเป็นดีเจเจ๊แหม่มมา
โอ้ อืม
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าอยากจะเป็นเจ๊หรอก ก็ไปไปมาๆยังไงมาเป็นเจ๊ก็ตกใจเหมือนกันคือ
คือตอนแรกเริ่มเป็นอะไรก่อนคะ
คือตอนแรกก็เป็นวินัยสุขแสวงมาอยู่นี่แหละ
วินัยจัดรายการเพลงประเภท
ค่ะ
ก็เป็น Easy Listening อยู่ที่ Green Wave
อ่า
อ่ะสมมติสักนิดสิสักนิดหนึ่งเข้าเพลง
อ่าสมมุติก็ สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับผมวินัยสุขแสวงนะครับที่นี่ Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับ
อู้เสียงหล่อนะ
โอ้เสียงหล่อเสียงหล่อเสียง
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
เสียง
หล่อใช่ไหม
อุ้ยเสียงขอโทษนะลืมตัวเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
หล่อ
ไม่ใช่แล้วตอนที่เป็นวินัยจัดรายการเพลงเป็นไงคนตอบรับดีไหม
ก็เขาก็ชอบในแบบที่เราเปิดเพลง easy สบายๆพูดแบบ
อืม
อ๋อ
ช้าๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนแบบ
เปิดตอนตีสามอะสิ
ก็ประมาณหกโมงเช้าหกโมงเช้าตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แหม ต้อนรับอรุณต้อนรับอรุณ
แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็คือคุยข่าวกันแจมข่าวกับผู้ประกาศข่าวคือคุณสุธินาถทองชื่น
นะ อ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เหมือนคุยกันแบบนี้สองคนนะครับแล้วก็เล่นมุกกันไปว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเด็กไทยสมัยนี้ชอบตั้งชื่อเป็นฝรั่ง
ค่ะ
อืม
อ่าไอเราก็ก็คิดเป็นมุกเฉยๆไม่ได้คิดว่าอะไรก็คุยไปคุยมาเขาบอกว่าอ้าวตกลงชื่อเล่นชื่อหน่องใช่ไหมครับบอกว่าอ้าวคุณหน่องเมื่อก่อนชื่อเป็นฝรั่งเหรอฮะก่อนจะเปลี่ยนเป็นหน่องบอกอ๋อใช่ครับใช่ผมชื่อ
อืม
ชื่อ
เล่นเป็นฝรั่งชื่อแหม่มครับ
ฮะ
ปุ๊บ
อันนี้คือมุกสดๆเลยอะค่ะ
มุกสดๆก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบอะไรอย่างนี้ฮะปรากฏว่าพอพูดไปว่าชื่อแหม่มครับปุ๊บคุณสุธินาถก็เหวอ
อ่า
dead air ไปประมาณห้าวินาที
โอ้นึกว่าแหม่ม
แล้วเธอก็ระเบิดหัวเราะออกมา
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าเออจริงๆครับชื่อเล่นเมื่อก่อนนี้แม่ตั้งชื่อผมว่าแหม่มครับ
โอ้ดี
แต่จริงๆ
งี้
นะ
ไม่ใช่หรอกมันหลุดออกมาพอดีชื่อชื่อหน่อง
ไม่ใช่ชื่อหน่องครับ ใช่ปรากฏว่าพอหลุดออกมาปุ๊บคนฟังก็วิ ดีเจบ้าอะไรชื่อแหม่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าต่อไปนี้เวลาดีเจวินัยสุขแสวงมาจัดรายการนี้ก็จะเรียกดีเจแหม่มมาแล้วดีเจแหม่มมาแล้ว
ก็เลยจำเลย
เริ่มแรกเป็นดีเจแหม่มยัง
ดีจังเลย
ฮะ
ไม่ใช่เจ๊
อืม อืม
ยังฮะ
แล้วเจ๊มาตอนไหน เพราะเจ๊แกดัง
เจ๊มาตอนหัวเราะแบบนี้พี่
เหรอเหรอเพราะเจ๊แกดังอ่ะ
คือ คือตอนแรกเจ๊ก็คงเห็นว่าเราเป็นคนร่าเริงอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นพอเริ่มเป็นแหม่มปุ๊บตอนแรกน้องก็รับไม่ได้น้องก็แบบอุย
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตายแล้ว
น้องคือใครน้องเราเหรอ
หนูหนู เห็นไหมเมื่อก่อนเป็นผมเมื่อก่อนผมแล้วสรรพนามก็เปลี่ยน
เปลี่ยน อ่ะอ่ะ
เออหนูแบบก็รับตัวเองไม่ได้ก็คุณกำลังอยู่กับดีเจแหม่มก็ก็สะอึกไปหลายหลายอ๋ออะไรอย่างนี้แต่คนฟังก็ตอบรับในชื่อของแหม่มอ่ะดีเจแหม่มมาแล้วก็เลยอ่ะนั้นลองเรียกแหม่มดูซิพอมา
เรายังตกใจตัวเองเลยอืม อืม
อืม
เห็นปุ๊บเราใส่ชีวิตชีวาเข้าไปใส่ความสดใสเข้าไปปุ๊บเป็นเจแหม่มอ่ะพอเปลี่ยนปุ๊บสวัสดีสวัสดีครับคุณเราอยู่กับดีเจเจแหม่ม
อืม
<laughs>
จริงเหรอ
นี่แรกๆหนูก็รับเนี่ยหนูหนูก็รับไม่ได้
หนูอีกแล้วเดี๋ยวนะ
โอ
หนูพอเปิดปุ๊บหนูปิดไมค์เลยปิดไมค์แล้วมุดใต้โต๊ะเลย
้ อาย
อายตัวเอง
แต่ได้รับการตอบรับดีไหม
เสียงตอบรับดีมาก
นั่นคือความสุขในการที่ได้เป็นและดีเจ
ใช่ครับ
ไม่
ดีเจเจ๊แหม่ม
อยากถามมีคำถามหนึ่งแต่ก่อนนี่ หน้าตาไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเมื่อก่อน
อ่ะขอนิดหนึ่งเห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง
โลกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามโลกอ๋อ
นี่
เปลี่ยนด้วยความสุข
เปลี่ยนด้วยความสุขและที่สำคัญคือเรามีไอดอลแบบพี่ตั๊กแบบนี้
จริงเหรอ
รู้สึกว่าไม่ไม่รู้นะเวลาดูพี่ตั๊กในทีวีแล้วก็บอกว่าโอ้ถ้าอีกหน่อยหนูไม่ได้ว่าพี่นะพี่หนูบอกว่าถ้า
หยุดฉันรู้ว่าแกจะพูดอะไร
ถ้าสมมุติว่าถ้าหนูถ้าหนูแบบอยู่ในวงการมา
หนู อายุ ขนาดนี้
โอ้ หนูจะสวยเท่ากับพี่ตั๊ก
โอ้
อ๋อ
จริงเหรอตายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของดีไว้ทีหลัง
จริงจริง อ่ะ
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเล่าชีวิตที่มีความสุขเขานี่ขนาดแค่ฟังนะเรายังรู้สึกว่ามีความสุข
สนุกแล้วอืม
นะ อยู่มาความสุขไม่รู้สุขยังไงปัจจุบันนี้ไม่เป็นแล้วนี่ดีเจหยุดอยู่ระยะหนึ่งไปหาความสุขในชีวิตของเขาคือการเดินท่อมท่อม
ฮะฮะ
เรื่องราวของดีเจเจ๊แหม่มจะเป็นยังไงช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะสักครู่ค่ะ
พราวพราวพราวลงไปให้เธอ เป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
คืนนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมาพูดในเรื่องของความสุขกันค่ะแขกรับเชิญของพราวไนท์คืนนี้ค่ะเขาบอกว่าความสุขของเขาเกิดจากการทำงานหลังไมค์
อืม
อืม
นั่นคือความสุขใช่ไหมอืมอืม
ความสุข
คือมันเป็นความสุขที่เราเราสัมผัสกับมันมาตั้งแต่เด็กอะพี่สมัยก่อนเราเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เป็นดีเจ
ค่ะ อ่า
ด้วยความที่เราก็เป็นคนตื่นเช้าไปโรงเรียนตามปกตินี่เราก็รู้สึกว่าเออเช้าเช้าฟังเพลงมันมีความสุขจังเลยแล้วเปิดวิทยุฟังได้ฟังดีเจที่เราชอบมันเหมือนซึมซับเข้าไปทุกวันพอฟังปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะสวมวิญญาณอยากจะเป็นดีเจก็พูดตามดีเจไปตอนนั้นยังไม่เป็นสวัสดีค่ะนะฮะตอนนั้นเป็น
อืม อ่า อยากเป็นสวัสดีค่ะ
แล้วไปสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมวินัยสุขแสวงนะครับที่รายการ
อ่า
เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด Smile Radio
อ่
เดี๋ยว
ผม
า
เดี๋ยวนะคะ
ก็เอาชื่อเนี้ยแทนชื่อดีเจไปเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะที่เริ่มเริ่มพูดตามวิทยุ
ตอนนั้นก็ประมาณมมสี่แล้วครับมสี่มห้าก็ประมาณสักสิบ สิบสี่ สิบห้า
โอ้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 
ก็เลยผูกพันอยู่ตรงนั้นมาเป็นสักระยะใหญ่ๆเลยเหมือนกันครับก็เลยืในที่สุดก็ชีวิตก็มามาเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบก็รู้ว่าเออเราชอบจัดรายการวิทยุเราชอบที่จะดูทีวีเพราะฉะนั้นนิเทศศาสตร์มันคงตรงกับชีวิตเรามากที่สุด
ค่ะ อ ม อืม ก็ได้เรียน
ก็ได้เรียนนิเทศศาสตร์
โอ้ตามความฝันจริงๆมีความสุขไหมได้เรียนเนี่ย
แล้ว มากมากพี่พอเรียนเสร็จปุ๊บจังหวะเดียวกันก็เริ่มที่จะหาเงินค่าขนมโชคดีว่าได้อาจารย์ซึ่งเขาคงคงเห็นหน่วยก้านเราตั้งแต่เด็กว่าเออเสียงเพราะดีเนาะเสียงนุ่มจังเลยเอาไปลงเสียงโฆษณาเอาไปเอ่อเล่นละครวิทยุคณะเกตทิพย์จากนั้นก็ก็เริ่มจับพลัดจับผลูแล้วครับเพราะว่าพอฟังวิทยุเสร็จได้งานที่ตัวเองทำนี่นั่นโน่นก็รู้จักคนเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งก็มีบริษัทวิทยุเกิดขึ้นมาอย่างเอทามมีเดียเพราะว่ามีเดียพลัสตอนนั้นก็มืออาชีพหมดเลยก็คงยาก
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเอทามก็รับแต่ว่าเขารับให้เราเข้าไปทำงานก่อนโดยที่เขาไม่ได้บอกว่าให้เราเป็นอะไรพอสักพักหนึ่งทำงานไปเขาก็ให้เราไปอ่านข่าววิทยุวันดีคืนดีเอาเลยเขาให้อ่านข่าวมาหลายเดือนละสองสามเดือนแล้วพี่ ประชุมเสร็จปุ๊บ ที่ชอตผู้บริหารอื่นเขาก็ถามว่าใครมีอะไรอีกไหมยกมือปุ๊บหนูมีค่ะ
ไอ้หนูเลยเหรอ
หนูมี
หนูมีค่ะ
หนูมีค่ะนี่บอกว่าอ้าวทำไมเหรอ พี่หนูอยากรู้ว่าทำไมหนูมาสมัครเป็นดีเจแต่ให้หนูมาอ่านข่าววิทยุ
โอ้ถามตรงๆ
ไอ้ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ไงพี่เราก็ถามแบบที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำอาชีพในฝัน
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยเปิดโอกาสให้ว่าอ่ะนั้นทำเทปมา หนูก็มุ่งมั่นเลยไม่ไปไหนวันๆคลุกอยู่แต่ในห้องจัดรายการนั่งพูดคนเดียวมีความสวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับผมดีเจวินัยสุขแสวงบลาบลาบลา พูดไปจนแบบส่งเทปไปทุกวัน ประมาณเจ็ดม้วนเจ็ดวันได้เลยฮะ
เลยได้เป็นดีเจตอนอายุเท่าไหร่
ใช่ ก็ยี่สิบสองพี่ไม่เกินนี้
มันยากตรงไหนคะการทำอาชีพเนี้ย
โอ้โหจริงๆน้องๆหลายๆคนอาจจะมองว่ามันยากตรงที่หนึ่งคือ พูดคนเดียวแต่เราไม่ได้คิดแบบนั้น
อ่ะ
เราคิดว่าสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่กับหน้าไมโครโฟนเรากำลังพูดอยู่กับคนฟังของเราแต่สิ่งที่มันยากคือมันต้องเอาทุกอย่างที่เราคิด
อืม
ประมวลผลออกมาเป็นคำพูดแล้วก็ค่อยเปล่งออกไปที่ไมโครโฟนนี่แหละตรงนี้มันยากกว่า
ทำแล้วมีความสุขไหม
มากที่สุดในโลก
มีแฟนคลับประเภทที่เขาก็หลงเสียงเราก็ปลื้มเราเขารักเรามีไหม
มีครับมี
เช่น
มีมาหาที่สถานีไปยืนเฝ้าเราตามงานต่างๆกิจกรรมคลื่นอย่างเงี้ยแล้วไปยืนเฝ้าเวลาเขาเขาชอบเรามากๆเขาก็จะแบบไม่ไม่ไม่มาเผชิญหน้าเขาก็เพราะว่าคนเข้ามาหาเราเยอะเขาก็ไปยืนอยู่ตามมุมต่างๆเขาก็รอให้คนหายไปแล้วเขาก็เดินเข้ามามายืนจ้องหน้าอย่างงี้
อ๋อ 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 อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว
จ้องทำไม
งี้ไอ้ไอ้เราก็
กำลังผ่านมาตกใจ
อื
จ้องทำไมเออ
ยังไงอ่ะก็ครับมีอะไรมีอะไรป่ะครับก็ยังเป็นครับด้วยนะเออก็แบบ
เออ
เขาก็ ยื่นกระดาษปุ๊บ นี่เราก็อุ๊ยอะไรอ่ะนึกว่าอะไรก็เปิดมาดู
มีอะไรเนี่ยนะ บอกว่า
ดิฉันชื่อนี้ค่ะ ที่ชอบคุณมาตั้งเนิ่นนานแล้วจำได้ไหมครับปุ๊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 บ ทันใดนั้นหนูก็ตกใจมาก
อ่ะ
จะหนีเลยก็ไม่ใช่เรื่องอยู่ก็จับมือทีมงานแล้วก็สะกิดอย่างนี้บอกว่า แกเร็วๆช่วยพาฉันออกไปหน่อยฉันกลัว
อ๋อมีซิกมีซิก
อ๋อฉัน
เออ
ส่งซิก
กลัวฉันกลัวอ๋อ
ฉันกลัวฉันกลัวเพราะเราไม่รู้ไงพี่ว่าปกติเขาชอบเราขนาดนี้เอ๊ะทำไมยังเป็นเจ๊เขายังชอบเราเป็นแบบเหมือนอยากจะได้เราเป็นแฟนอยู่
โอ้โหเห็นไหมดีเจวินัยสุขแสวง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดชื่อแบบนี้พี่ตั๊กก็ต้องพูดถึงจุดเปลี่ยนไม่พูดไม่ได้จากวินัยสุขแสวงมาเป็น
เออ
เจ๊แหม่ม
ดีเจเจ๊แม่ม
ดีเจเจ๊แหม่มเมื่อวานเป็นวินัยสุขแสวง
นะฮะ
อ่า
พอวันนี้มาถึงปุ๊บเปิดมาเป็นเจ๊แหม่มเลย
มันเปลี่ยนยังไงใช่ไหม
เอาใช่
เริ่มจากตรงนี้ก่อนมีชื่อเล่นก่อนน้อง
อ่า
อ่า
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับดีเจแหม่มวินัยสุขแสวงปุ๊บ พอหนูได้ยินบอกว่าดีเจแหม่มวินัยสุขแสวงหนูปิดไมค์แล้วก็กรี๊ด
ขำตัวเอง
ปิดปิดไมค์แล้วก็กรี๊ดแล้วก็ที่สำคัญคือหนูลงมุดไปใต้โต๊ะเพราะหนูรับตัวเองไม่ได้
ขำตัวเอง จริงหรือเปล่า
แล้วแบบมันมันไม่เคยพูดชื่อนี้ไงพี่วันหนึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นเจ๊แหม่มอ่ะพอลองพูดไปสักครั้งหนึ่ง feedback ยิ่งเข้ามาใหญ่เลย เอส เอ็ม เอส เข้ามาเต็มไปหมดเลยบอกว่าเจ๊แหม่มเจ๊แหม่มเออเออชื่อ
บอกว่า
อ๋
เรียกเจ๊
นี้ก็น่ารักดี
อ
แหม่มอ๋อ
พอมันมากขึ้นมากขึ้นความกล้ามันก็จะเริ่มมากขึ้นเหมือนกัน
คนชอบนี่ก็เลยกล้าขึ้นอืม
อ่ะ ทีนี้พอผ่านด่านว่าคนเริ่มไม่รู้สึกว่า anti ก็กลับมาที่เจ้านาย
อ่า
ก็เอ๊ะเจ้านายฉันจะว่ายังไงบ้างลูกค้าสปอนเซอร์จะว่ายังไงบ้างอยู่ดีๆวินัยเปลี่ยนเป็นเจ๊แหม่มงี้เขาจะถอนหรือเปล่าพอเดินเจอพี่ชอตปุ๊บก็
อ่า
เต๊ดต๊ดสวัสดีครับพี่ ว่าไงเจ๊แหม่มอย่างงี้
อ๋อ
พี่ชอตเรียกเจ๊แหม่มด้วย
ใช่ ทันใดนั้น ฟ้าก็เปิดให้หนูได้เป็นเจ๊แหม่มเหมือนกัน
พูดได้
เดี๋ยวนะ
ด้วยความสุขตัวเองรักซะ
ต้องพูดเรื่องของความสุขไงคะพี่ตั๊กมักมีคนบอกว่าอาชีพอย่างเราเราอาชีพที่มอบความสุขให้กับคนอื่น
อืม ฮะ
ข้างหน้าเนี่ยเหมือนตู้เย็นเลย ตู้เย็นลองนึกภาพตู้เย็นนะคะคุณผู้ชม
อืม
เออ
ตู้เย็นเปิดมาเย็นแต่ข้างหลังอะค่ะ
เย็น
มัน
มันร้อน
มันร้อน
ร้อนทราบมาว่าเจ๊แหม่มมีตู้เย็นแบบนี้เหมือนกันในวัยเด็ก
เออ
เด็กๆก็ก็ลุ่มๆดอนๆครับเพราะว่า
อืม
ครอบครัวก็คุณพ่อก็เป็นคนที่กินเหล้าหนัก แล้วก็ชอบชวนแม่ทะเลาะตลอดเวลา
อืม อืม
ทีนี้ด้วยความที่เราก็เด็กเราก็ไม่รู้อะไรครับก็ด้วยความที่เห็นพ่อแสดงอาการเกรี้ยวกราดใส่แม่เราก็กลัวกลัวพอกลัวปุ๊บก็หนีพ่อคืออยู่ในบ้านเดียวกันนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พ่อออกมาปุ๊บก็จะแบบ เราก็ไม่อยู่กับพ่อพ่อนั่งดูทีวีเราก็หลบแต่ในที่สุดก็
ช่วงนั้น
อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเป็นบทเรียนชีวิตของเราไปได้แบบหนึ่งโชคดีที่ที่เรามีแม่ที่ที่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งพ่อจากไปก็ก็มานั่งเสียดายเหมือนกันว่าเออณวันนั้นเออทำไมเราไม่ดูแลพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม นะคะ เหมือนกับชีวิตตอนเด็กๆไม่มีความสุขเท่าไหร่
นะฮะ
ค่ะ
นะคะแต่ช่วงนี้ชีวิตเนี่ยตอนนี้มีความสุขแล้วมีข้อข้อคิดข้อหนึ่งนะคะจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเรามีความสุข ให้เราสุขเต็มที่อยู่วันหนึ่งแล้วเราต้องหยุดแหละ
อืม
เพราะพรุ่งนี้เราอาจจะเจอความทุกข์ก็ได้เพราะสุขไม่ได้สุขอยู่กับเราทุกวันพรุ่งนี้เราอาจจะทุกข์
อืม
นะคะเพราะงั้นแต่ละวันก็ทำให้ดีที่สุด
ใช่
เจอเรื่องทุกข์อีกแล้วเรื่องตู้เย็น
โอ้ <laughs> ตู้เย็นตู้เย็นของเราก็คือของเจ๊แหม่มแล้วก็ของแฟนเราก็ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีความรักพอวันหนึ่งเราเจอคนดีแล้วก็แพ้ความดีพอแพ้ความดีเสร็จปุ๊บก็คบกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วพระเจ้าก็โยนโจทย์ยากๆมาในชีวิตไม่สบายเป็นโรคมะเร็งแล้วก็มันเป็นจังหวะเร็วมากพี่จนในที่สุดเขาก็ไป
นะคะ อืม
แล้วก็ทำให้เราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวพอจากนั้นมันเป็นสัจธรรมชีวิตที่เห็นเลยว่า ต่อไปนี้ ชีวิตถ้ามีความสุขกับสิ่งไหนอย่าระเริงสุขกับสิ่งนั้นจนลืมดูแล ความสุขเป็นความสุขที่เราดูแลให้มันอยู่กับเราไปนานๆได้
อืม
ไม่ใช่คิดว่ามีความสุขแล้วความสุขมันอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา อยากจะวิ่งหาความสุขกดปุ่มปุ๊บมันมาไม่ใช่แต่ว่าความสุขมันต้องดูแลความรู้สึกมันต้องแชร์กันไป
อืม กว่าจะกลับมามีความสุขอย่างเดิมนี่ก็เรียกว่าใช้เวลามากเลยเพราะว่าความทุกข์ตอนนั้นเนี่ยมันทุกข์ทุกข์มากไหม
มากครับมาก ทุกมากเพราะว่าหนึ่งคือต้องจัดรายการวิทยุด้วย
เออ
ไม่เคยได้ลาเลยตอนที่เขาเสีย
เนอะฮะ
ไปจัดรายการวิทยุเพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้คนเราชอบอยู่กับความสุขมากกว่าความทุกข์
อันแน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความทุกข์เราต้องไม่เอาความทุกข์เนี่ยไปให้คนอื่น
แน่นอน
ต้องยิ้มต้องให้เสียงหัวเราะ ทำยังไงอะคะตอนนั้น
ก็ต้องแอบแอบซ่อนๆไปครับจัดรายการก็เปิดเพลงทุกวันเหมือนปกติครับเหมือนสมมติเปิดเพลงเพลงหนึ่ง
อืม
วันนี้เปิดเพลงนี้ตอนที่เขายังอยู่แต่วันนี้พอเขาเสียปุ๊บมาเปิดเพลงเดิม
ฮะ เป็นไง
ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้
ร้องร้องออกออกวิทยุไหม
ปิดไมค์ครับพี่ถ้าร้องออกวิทยุป่านนี้เจ้านายไล่ออกไปแล้วก็ <laughs> ขึ้นมาจัดรายการอีกทีหนึ่งเสียงก็เปลี่ยนเสียงก็ขึ้นจมูกก็บอกอ๋อไม่มีอะไรฉันอินกับเพลง
งอ
ฉันฉันฉันอินฉันอินอะไรอย่างงี้ไปก็ไม่อยากให้เขามันมารับรู้ถึงความเศร้าที่เราเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้ได้นะฮะเมื่อกี้หนูเปิ้ลเนี่ยที่เขาจั่วไว้ตอน
ใช่
อ๋อ
แรกบอกว่า เรื่องของการทำหน้าตาทุกอย่างหน้าตาเปลี่ยนไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความสุขหนึ่งซึ่งตอนแฟนอยู่ไม่ให้ทำ
เขา
ไม่ให้ทำ
เขาขอเลยบอกว่าอย่าทำได้ไหมแต่ใจก็คิดแบบว่า
เราก็ไม่ได้ทำ
อืมมาห้ามอะไรกันมากมายเนี่ย
อ่ะ
คนจะสวยซะหน่อยเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
วันวันหนึ่งเขาจากไปปุ๊บน่ะ
พุ่งไปเลยพุ่งไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
พุ่งไปโรงพยาบาลไปปรึกษาหมอก็โอเคไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยที่สุดเราเลือกแล้วว่าเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับตัวเราหรือใบหน้าของเราอยู่แล้ว
อ่า อะไรอ่ะ
พี่ตั๊กไม่ต้องทำแล้วสวยแล้ว
โอ้
หลักๆคงเป็นงานโครงสร้างงานต่อหม้อ งานต่อหม้อวางเสาสะพานอะไรเงี้ย
งานโครงสร้าง เหรอเออเออ
นะ ก็อันนี้แล้วก็อันนี้
เวลาคนทำแล้วมันจะหอมเขาเรียกหอมมีดอ่ะต้องทำต้องทำต้องทำอยู่จริงไหมฮะ
อืม หอมมีด
เออเขาหอมมีดเดี๋ยวพรุ่งนี้อ้าวพรุ่งนี้ทำอีกพรุ่งนี้ทำอีกจริงไหม
เขาเรียกเสพติดหรือปะ
ไม่เป็นพี่
เสพติด
น้องไม่เป็น
เอาเหรอ
คือเป็นแค่ว่าทำยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวเองดูดีโดยที่ถ้าทุกอย่างมันเป๊ะหมดแล้วคือมัน perfect หมดแล้วโครงสร้างมันเสร็จหมดแล้วที่เหลือเราก็เป็นงานราดยางปูพื้นหนูเป็นคนเหงื่อเยอะบางทีแบบมันเสียบุคลิกเนี่ยต้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซับๆอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อ๋อ
เพื่อนเป็นหมอก็เลยปรึกษาบอกว่าเออเดี๋ยวนี้โบท็อกมันก็ทำอะไรได้เยอะนะนอกเหนือจากการแบบเก็บริ้วรอยหรือปรับรูปหน้าอะไรเงี้ยบอกทำอะไรได้มันลดต่อมเหงื่อ
อืม อุ้ย
ทำให้ต่อมเหงื่อเนี่ยมันไม่ทำงานเออต่อมเหงื่อไม่ทำงานเราก็นั่งคิด
เออ
ต่อไปนี้ฉันจะไม่มีเหงื่อแล้ว
เออเออเสร็จฉันล่ะ
ไปหาหมอเลย
เออ
อาหมอจัดมาชุดใหญ่ข้างหลังมันจะเป็นยังไงช่างมันคนไม่เห็นก็ฉีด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 สักพักหนึ่งก็โอเคละเข้าที่ก็
อ๋อ
ก็จิ้มก็จิ้ม
ไปทำงาน เฮ้ย เหงื่อไม่มีจริงๆด้วยเหงื่อมันก็ออกแต่ข้างบน
อุ้ย
พอเหงื่อมันออกข้างบนเสร็จปุ๊บน้ำมันก็ไปไหลไปข้างหลัง
อุ้ยตายละ
เราก็ทะเลาะทะเลาะเอ๊ะทำไมหลังฉันเปียกตลอดเวลาปรากฏว่าพอซับซับดูอุ้ยตายแล้วเหงื่อมันไหลเป็นทางเหมือนต่อสายยางไปข้างหลังอย่างนี้แต่ข้างหน้าใสฉันไม่มีเหงื่อเลย
มันไหลต่างที่ happy สุขใจชอบ
มีความสุขครับเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกว่าคือชีวิตเราเรามีโอกาสเลือกทุกอย่างความสุขความสวยหรือแม้แต่คนที่จะมาดูแลรับผิดชอบความสวยบนใบหน้าของเรา
นอกจากตัวเองสุขเองยังแบ่งความสุข
ให้
อัพอัพ Facebook ตลอดเวลา
อ๋อ
ถ้าไม่อายเหรอคะ
ตอนไม่ได้คิดมุมนี้เลยนะครับตอนตอนที่ลงไปก็คิดว่าเอออุ๊ยไปทำอะไรมาปุ๊บมันเป็นเทคโนโลยีใหม่เราทำโดยหมอที่มีคุณภาพเราเราดูแลทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม
เราก็ถือว่าเอาตรงเนี้ยให้ความรู้คนอื่นๆเหมือนเราเป็น
อืมอืม
อาจารย์ใหญ่แต่ยังมีลมหายใจอยู่
เปรียบเทียบได้น่ากลัวมาก
เออเออแหมเท่าที่ดูนะเห็นไหม
ค่ะ
ฮะ
ผ่านความมันในชีวิตมีความสุขมากมายเท่าที่เล่ามาทั้งหมดมาจนถึงวันนี้ อยู่ดีๆชีวิตก็ดูดีแล้วทำไมลาออก
ฮะ คือมันมีปัญหาเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องปกติเราทำงานกับวิทยุเราทำงานกับคนฟังเนี่ยเรามีความสุขอยู่แล้วแต่
อ่า
การไม่สุขหรือความทุกข์มันเกิดขึ้นณเวลาที่เราเดินออกมาจากห้องจัดรายการ
อืม
เราเจอบรรยากาศรายรอบที่มันเป็นแบบเนี้ยสภาพแวดล้อมเดิมๆเราก็พยายามใช้หลักจิตวิทยาธรรมะอะไรเข้าข่มมันไปต่างๆนานาพี่หาวิธีแบบมองข้ามมันไปมันก็ไม่สำเร็จเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออมันมันเป็นทุกข์ละพอเป็นทุกข์เสร็จปุ๊บก็ตัดสินใจง่ายเลยพี่เพราะในเมื่อถ้าเราอยากทำงานที่มีความสุข
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราทำงานอย่างมีความสุขต่อให้วันนี้ ความสุขมันกำลังถูกบดบังด้วยอะไรบางอย่าง มากเหลือเกินเราก็ตัดสินใจง่ายนั้นลาออกเลยโดยที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเลยแม้แต่น้อย
ลาออก เออ
เอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้งก็ออกมาโดยที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำอะไรคือบังเอิญเปิดร้านร้านส้มตำตำเจครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็รู้สึกว่าคือชอบกินส้มตำแล้วก็ตอนที่ทำร้านส้มตำเนี่ยตอนนั้นยังไม่ลาออกเลย
อืม
ร้านยังยังอยู่หลังตึกแกรมมี่เลยด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยครับแต่พอออกมาปุ๊บก็เริ่มมีความคิดแบบนี้ว่าทำยังไงก็ได้ที่เรากินของที่ดีมีความสุข
อ่า
แฟนคลับเขารักเราเขามาที่ร้านเราเขาก็อยากกินของดีเพราะฉะนั้น นั้นเราไปหาของดีแล้วกันไปเองโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางไปลุยถึงสวนผักเลยจ้า
อืม ไปเดินท่อมๆไปหาผักเองเลย
ไปสวนผักทอมทอม
ไปช่วยเกษตรกรเพราะเราคิดว่าเราโชคดีที่เราได้ทำงานดีๆเรามีสตางค์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำงานหนักกว่าเราอีกเขาต้องตากแดดเขาต้องปลูกกว่าเขาจะได้ผักต้นหนึ่งมาเนี่ยได้เงินสักบาทหนึ่งมันยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเอาละฉันอยากเอาเงินฉันเนี่ยไปอุดหนุนเขา
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อผักไร้สารพิษ
อืม ที่
ที่วังน้ำเขียวโดยที่เข้าไปที่ไร่เลยครับ
โอ้โหไปไกลอะเนาะ
คุณผู้ชมอยากเห็นภาพไหมคะ
เออ
เดี๋ยวคุณเอสจะพาไปดูค่ะว่าเวลาเดินท่อมๆเป็นยังไงเชิญชมค่ะ
ไปท่อมด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับ โอ้โห อากาศดีมาก วันนี้เจ๊แหม่มพาผมมาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่นิคมเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวังน้ำเขียว
ใช่ในนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวกันของพืชผักสวนครัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแบบชนิดที่เรียกว่าเป็นไร้สารพิษ
เหรอ เราพืชผักสวนครัวมีมีอะไรบ้างครับ
เออ
มีผักอะไรบ้าง
เยอะมาก
นี่
เวลาหยิบมาเสร็จแล้วใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นหญ้าที่มันเนี่ยแล้วก็
ครับ ใช่อะครับ เจ๊แหม่มนี่ไม่ใช่
เห็น พี่เห็นไม่ได้เลยชอบ
นี่ไม่ใช่หญ้าอ่อนนะครับ นี่หญ้าแก่นะฮะ
อ่ะนั่งลงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูว่ามันเป็นอะไร
มา
นี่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 เดี๋ยว
เจ๊ทำของเขาพังหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 นี่มันคือ ฮ่าฮ่า
แครอท
แครอทไม่ใช่ต้อง baby carrot
baby carrot
baby carrot
โอ้โห แล้วแล้วอย่างอย่างนี้นี่คือเราทานได้เลยเหรอครับ
เป็นยังไง ทานได้เลยเอางี้ไม่เชื่อใช่ไหม
เอาอย่างนี้แล้วกันเจ๊แหม่มทานให้ผมดู
<laughs> ทำไมจริงพูดก่อนล่ะ คิดว่าพี่กินไม่ได้เหรอ อืมอร่อยจริง
ขอปัดดินนิดนึง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกินอ่า ตายอร่อยไหม
อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยครับ
ไหนแบ่งมาบ้างสิ
<laughs>
อ๋อขอโทษนะขอโทษลืมตัวนึกว่าอยู่กับแฟน
โอ้โห
<laughs> เพราะอยู่กับแฟนแล้วบอกตัวแบ่งเขากินบ้างอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ถามผมเลยอ่ะ
อย่างนี้เนาะเห็นไหมอร่อยจริงๆไปเดินรถ
โอ้โหแล้วนี่คือผักที่สมบูรณ์พร้อมจะขายแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครั้งครั้งแรกที่พี่แหม่มมาเนี่ยเขากองอย่างเงี้ย
ฮะ
พี่เอาหมดเลย
<laughs>
คือเอาใส่รถ
ขนขึ้นรถ
จนเขาตกใจเขานึกว่าเราพูดเล่นแล้วก็บอกว่าจริงๆเออจริงป่ะพี่แหม่มมาพี่แหม่มพี่แหม่มมาหมดเลยป่ะ
แต่คือเอาหมดจริงๆฮะ
ค่ะเหมาหมดเลยค่ะ
อืมนี่คือ
มามาซื้อบ่อยไหมครับ
มาซื้อบ่อย
คือแบบว่าเขาคัดคัดแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องเอสน้องเอสสามารถทานได้เลยอันเนี้ยโอเคล่ะกินได้อย่างเมื่อกี้เราไปกินตรงนู้นใช่ไหมอยากอยากให้ลองชิมดูแล้วจะได้รู้ว่าผักอันเนี้ยมันอร่อยแล้วมันหอมมันน่ากินขนาดไหน
ครับ ใช่ โอเค
อ่ะลองลองลองสักใบหนึ่ง
เหมือนผักสลัดธรรมดาของเรานี่แหละครับ
อ่าเหมือนผักสลัดเลยเออเออ
อืม
ไง
ผมว่ากรอบกว่า
อ่ะ
ปกติเมี่ยงนี่เขาคะน้าขนงคะน้านี่ไม่ไม่นะต้องเรดโอ๊กเมี่ยง
เอ อ งะ
ฮะ
อร่อยมาก สดมาก แต่เมื่อกี้จะมาหยิบจากพี่กินใช่ไหมล่ะ <laughs> ผู้ชายก็อย่างนี้แหละ
เช็ดเหงื่อเลย
เป็นไงล่ะท่อมจริงๆนะ
ก็ไม่ท่อมนะ
เดินท่อมเชียว
ชี้ชี้เหมือนประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของ
พี่ไม่ต้องเอาร่มมากางให้ให้ให้หนูตากแดดก็ตากแดดแต่ก็บล็อกไป
อืม
เอสพีเอส
แม้จะไงแอบสวย
พี เอฟสองร้อย
แอบแอบสวยนอกจากไปเดินท่อมๆไปเปิดร้านส้มตรงส้มตำยังทำอะไรอีกนี่เห็นบอก
กำลังจะแซว
จะทำห้องเสื้อของตัวเองครับ
ทำห้องเสื้ออ้าว
ใช่
เอ๊ะมันไม่เกี่ยวกันเลยนะกับการเป็นดีเจนะทำห้องเสื้ออีก
คือมันมาจากการที่เราคิดว่าอยากช่วยเหลือคนอื่น
เป็นความสุขอีกไหม
เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง <laughs> ก็คือว่าเห็นชาวบ้านเขาทอผ้า
ค่ะ
กว่าจะได้ผ้าไหมไทยแต่ละผืนแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โหทอกันแบบสิบวันยี่สิบวัน
อืม
ก็เลยไปช่วยเขาอยากจะซื้อผ้าเขามาแล้วเอามาตัดเป็นชุดสวยๆ
โอ้โห
ให้มันดูแบบเป็น ล้ำสมัยอะไรเงี้ยครับโดยที่ดีไซน์ให้มันเป็นอะไรที่มันเป็นแฟชั่นมากๆ
อ่า อ๋ออันนี้
อ๋อ
ก็เลยอยากจะทำครับ
อันนี้หรือเปล่า
แฟชั่นพอไหมคะชุดนี้ พี่เจ๊แหม่มคะ
<laughs> อันนี้ได้ขออนุญาต
โชว์หน่อย
ขอขอหันหลังหน่อย
ครับได้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
นี
โอ้โห่
เขาเป็นดีไซ
โอ้โหนี่เป็นดีไซน์
น์
นี่ครับ
เลย
มันสนุกดีและอีกอย่างคือมันตอบโจทย์ชีวิตคือการช่วยเหลือเขาการให้ความสุขคืนกลับไปไปสู่ชาวบ้านที่เขานั่งทอผ้าจริงๆ
ค่ะ ถ้าวันนี้เนี่ยมีน้องๆนะคะมาถามดีเจเจ๊แหม่มว่าเขามีความทุกข์มากเลย เจ๊แหม่มมีอะไรอยากจะบอกเขาวิธีการจัดการกับความทุกข์ให้มีความสุขเนี่ยยังไง
เวลาเราเราเครียดกับอะไรก็แล้วแต่ข้างนอก เวลามาถึงบ้าน บ้านคือที่ที่มีความสุข สำหรับเราที่สุดในโลกเวลาที่มาถึงหน้าบ้านปุ๊บให้หยุด
แล้ว
สักแป๊บหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็มองไปที่ถังขยะหน้าบ้าน
โอ้โหเออดี
บ้านใครไม่มีถังขยะก็มองข้างบ้านก็ได้นะฮะ <laughs> นะแล้วก็มองไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บเอาไอ้ความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยบอกว่า อ่ะโยนลงไปในถังขยะเปิดฝาด้วยพี่เหมือนเล่นละครเลยเปิดฝาปุ๊บเอาล่ะต่อไปนี้ความทุกข์ฉันใส่ไปนี้หมดแล้วนะ
ปิด
ปิด ปังแล้วเดินเข้าบ้านสวยๆพี่จากนั้นหายเลย
อ๋อ แล้วก็ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำ
ทำอย่างนี้อยู่ทุกวันแต่ของแบบนี้มันต้องฝึกวิธีคิดครับเพราะว่าสมองเรามีหน้าที่ในการสั่งจิตใจของเราถ้าเราอยากจะมีความสุขเราแค่กำหนดจิตว่าต่อไปนี้ฉันจะเจอแต่คนดีฉันจะมีความสุขในทุกวัน
ต้องฝึก ใช่
บ้านฉันจะมีแต่ความสุขบ้านฉันจะไม่มีความทุกข์แล้วโชคดีว่าที่
อืม อืม
เราเราคิดตามเขาแล้วเราปฏิบัติได้
โอ้
มันก็เลยกลายเป็นว่า
ดีจัง
ทุกอย่างต่อไปนี้กิจกรรมในชีวิตฉันขอมีความสุขในสิ่งที่ฉันทำทั้งหมด
อืมเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วเรามีความสุขนะ
มีความสุขค่ะ แล้วก็ได้ข้อคิดที่ดีด้วยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะ ความสุขกับความทุกข์นะคะ อยู่คู่กันเสมอค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะจัดการพวกเขายังไง ถ้าคิดไม่ออกจะใช้วิธีของเจ๊แหม่มก็ได้น่าจะเป็นทางออกที่ดีค่ะ
อืม ค่ะ
คืนนี้นะคะ ขอขอบคุณเจ๊แหม่มมากๆที่มามอบความสุขและรอยยิ้มให้กับพวกเรา ดีเจเจ๊แหม่มวินัยสุขแสวงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทองนภา